รวินแม่ อรวรรณ สา พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
สไปเดอร์แมนยังขึ้นไม่ได้เลยอะ
คิวพี่อ้ำครับ รีบมานะครับ นี่ น้ำพริกปลาร้ารออยู่นะครับผม <laughs> ขอบคุณพี่เต้นะครับ Happy Birthday ล่วงหน้า
ทำอะไรคะ
ครับ กำลังทานเฟรนช์ฟรายอร่อยๆครับผมระหว่างรอเข้าฉากครับเฟรนช์ฟรายแบบไร้น้ำมันฮะเพราะว่านี่ครับ เรามีหม้อทอดไร้น้ำมันจากแคตตาล็อก Friday นะครับผมสั่งได้เลยนะครับตอนนี้ อร่อยมาก
รอเพกดอนลอลลี่
ยืนนี่ไหม ยืนตรงเนี้ย
ก็เห็นนะดิ
เอาผ่านแอบผ่าน
แอบ
หลอกนิดนึง
เห็นนะดิ
ละครไม่เห็น
เดนล่วงหน้านะครับผม
ขอบคุณนะครับ